สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับดราม่าคอมเมนต์ดราม่าคอมเมนต์วันนี้เป็นเรื่องราวที่มาจากเพจเพจหนึ่งที่มีผู้ติดตามเกือบเกือบ เก้าหมื่น คนนะครับ เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าคันกล้องกำลังขับรถเดินทางอยู่ในเส้นทางต่างจังหวัด แล้วพอดีว่ามีฝนตก พอฝนตกบรรยากาศรอบข้างมันก็จะสลัวสลัวหน่อยนะครับ แล้วเผอิญมีบางคันบนถนนเปิดไฟฉุกเฉินหรือว่าไฟผ่าหมาก ก็เลยนำคลิปมาโพสต์เตือนในเพจนะครับว่าหยุดเห็นแก่ตัว ฝนตกหนักขับรถอย่าเปิดไฟผ่าหมาก วงเล็บฉุกเฉิน วงเล็บปิด เสียมากกว่าได้ โพสต์นี้ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ หลังจากโพสต์ไปก็มีคนมากดไลค์ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไลค์ คนมาคอมเมนต์ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คอมเมนต์ รวมถึงแชร์ต่อ เก้าร้อยห้าสิบเก้า แชร์ ไปฟังบางคอมเมนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับโพสต์นี้กันเลยครับ คอมเมนต์แรกบอกว่า ผิดกฎหมายข้อไหนครับ ช่วยบอกผมหน่อยครับ ผมก็สอบใบขับขี่มาแต่ไม่เคยเห็นน่ะ ขอโทษนะครับ ไม่รู้จริงๆว่ามีข้อนี้ แล้วก็มีเจ้าของโพสต์มาตอบเองนะครับ กฎกระทรวงข้อ สิบเอ็ด ไปเปิดดู ซึ่งพอผมไปหาข้อมูลนะครับ ก็ไปเจอข้อมูลจากสำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวงได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ตามพรบจราจรมาตรา เก้า และกฎกระทรวงข้อที่ สิบเอ็ด กฎหมายกำหนดให้ใช้ไฟฉุกเฉินเฉพาะกรณีรถเสียที่จอดอยู่กับที่เท่านั้น ซึ่งโครงการพัฒนาสังคมได้รวบรวมข้อมูล และก็พบว่าผู้ใช้สัญญาณไฟฉุกเฉินกันผิดๆหลายกรณีได้แก่ หนึ่ง การใช้ไฟฉุกเฉินเพื่อข้ามสี่แยก หากเปิดไฟฉุกเฉินจะทำให้รถทางซ้ายและขวาของเราเข้าใจผิดว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ทำให้รถที่มาทางตรงไม่ชะลอ แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุได้ สอง ใช้ไฟฉุกเฉินเมื่อฝนตกหนัก เนื่องจากเปิดไฟฉุกเฉินแล้วทำให้ไม่สามารถเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือไฟเลี้ยวขวาได้ ทำให้รถที่ตามมาหรือคันข้างๆไม่ทราบว่าเรากำลังจะเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลน ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ นอกจากนั้นยังเป็นการรบกวนสายตาผู้อื่นเกินความจำเป็นอีกด้วย นอกจากนั้นหากมีรถเสียขึ้นมาจริงๆ และรถคันอื่นใช้ไฟฉุกเฉินกันอย่างพร่ำเพรื่อ อาจทำให้คันที่ขับตามมาเข้าใจผิดว่าข้างหน้ามีการจราจรติดขัด ทำให้จอดตามๆกันครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีคอมเมนต์อยู่สองกลุ่ม หนึ่ง กลุ่มที่เข้าใจและปฏิบัติตามกฎ แล้วก็เป็นกังวลถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดๆ และการปฏิบัติผิดๆของผู้ร่วมเส้นทาง และก็พยายามเตือนหรือทักท้วงเพื่อให้ผู้เข้าใจผิดปรับพฤติกรรม สอง กลุ่มที่คิดเอาเองว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นถูกแล้วดีแล้ว โดยไม่สนใจกฎหรือข้อทักท้วงโต้แย้งใดๆ สนใจแต่ข้อสนับสนุนความคิดของตัวเอง และก็ยังคงปฏิบัติเช่นนั้นต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ส่วนเรื่องเปิดไฟฉุกเฉินเวลาฝนตกหนัก มันก็ทำให้คันหลังเห็นได้ง่ายขึ้นจริง จริงๆฝนตกฟ้ามืดอยากให้รถทุกคันช่วยกันเปิดไฟเวลาขับรถด้วยครับ บางคันไฟท้ายไม่สว่างหรือเก่าแตกมองไม่ค่อยเห็น อยากให้ท้ายมีไฟท้ายตัดหมอกบ้าง ไฟท้ายตัดหมอกใช้งานโดยเมื่อมีทัศนวิสัยการมองเห็นต่ำกว่าร้อยแต่จะออกแบบอย่างไรดี คำว่าร้อยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็คือหากเราไม่สามารถมองเพื่อนร่วมทางเห็นในระยะต่ำกว่าร้อยเมตร เราก็ควรจะเปิดไฟหน้าครับ มีคอมเมนต์มาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่า หลายคนไม่เปิดไฟหน้า เพราะคิดว่าตัวเองยังมองทางเห็น แต่ลืมไปว่าที่เขาให้เปิดไฟหน้าไม่ใช่ให้เรา แต่เปิดเพื่อให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเรา ซึ่งความเห็นนี้ผมค่อนข้างเห็นด้วยมากเลยนะครับ หลายคนยังไม่ทราบว่าที่เราเปิดไฟหน้าในตอนฝนตกนะครับ ไม่ใช่เพื่อให้เรามองเห็นทางนะครับ แต่ว่าเปิดเพื่อให้เพื่อนร่วมทางมองเห็นเรา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ในระยะหลังมาเปิดกันจนเป็นปกติ ซึ่งในกรณีเปิดมาตลอดทาง เจอเหตุการณ์ฉุกเฉินซึ่งหน้า คันหลังเลยไม่ต้องรู้เลยว่ามีเหตุฉุกเฉินในระยะกระชั้นชิด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมจะบอกให้นะครับ พอเปิดไฟฉุกเฉินแล้ว ในเวลาฝนตกหนักๆ มันจะมองไฟเบรกได้น้อยลง เพราะไฟฉุกเฉินที่เปิดนะครับ ดากจะบานกันละทีนี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า แต่เวลาฝนตกหนักแบบเหมือนหมอก การเปิดไฟฉุกเฉินจะช่วยได้ เพื่อกะระยะของรถคันหลัง คนขับรถบ่อยจะรู้ ถ้าฝนตกหนักแบบที่ปัดน้ำฝนเอาไม่อยู่ คนขับจะดูทางแทบไม่เห็น แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับครับว่า ตกขนาดนั้นควรจอดข้างทางได้แล้วครับ อย่าไปเปิดไฟฉุกเฉินแล้วครับ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ครับ เพราะไฟผ่าหมากมันแจ่มกว่าไฟท้ายนะครับ เปิดเพื่อให้คันหลังระวังครับว่าข้างหน้ามีรถครับ ฝนเลิกเขาก็คงปิดครับ แต่เจ้าของโพสต์ก็มาตอบกลับ น่าจะจอดหลบตามที่ขนส่งแนะนำนะครับ ถ้ากลัวเขาชนท้ายหรือกรณีไฟคุณไม่แน่ใจว่าเขาจะเห็นไหม คิดแบบนี้ไม่ได้ ผิดทั้งกฎหมายและหลักการสากลครับ แต่ก็มีอีกท่านมาตอบกลับแย้งนะครับว่า พอดีฝนตกทั้งวันก็จอดทั้งวัน เมื่อไหร่จะถึงบ้านครับ คอมเมนต์ต่อมาเข้ามากล่าวสนับสนุนให้ไม่เปิดไฟฉุกเฉินเมื่อฝนตกนะครับ อันนี้จริงครับ ผมเจอบ่อยๆ แล้วบางคันก็ยังชอบเปิดตามทางแยกทางร่วมอีกด้วย ทำให้เราไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งเลนไหน จะไปทางซ้ายหรือขวากันแน่ ส่วนตัวนะ เวลาขับผ่าพายุฝนจะอาศัยขับตามรถคันอื่นไปเป็นกลุ่มๆ โดยเฉพาะขับตามรถบรรทุก เราจะขับง่ายมาก เพราะรถใหญ่เขามีทัศนวิสัยในการมองเห็นของเขาจะดีกว่ารถเล็ก ความเห็นต่อมาสนับสนุนให้เปิดไฟผ่าหมากว่า เขาทำถูกแล้ว ถ้าคิดว่าอันตราย คุณก็อย่าทำตามเขาสิครับ แต่ก็มีคนมาแย้งว่า ใช้ถนนเส้นเดียวกันครับ แล้วที่บอกถูกแล้ว อบรมใบขับขี่ประเทศเดียวกันเปล่า แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งมาแย้งอีกว่า แล้วใบขับขี่ซื้อหรือเปล่า ผมขับมาหลายก็เปิดทุกครั้ง ไม่ต้องมาโลกสวยหรอก ถ้าว่ามันแสบตาก็จอดข้างทางเลยครับ ไม่ต้องขับตามคันที่เปิดไฟฉุกเฉินหรอก พอได้อ่านแล้วผมก็คิดเองนะครับว่า ถ้าเราสามารถเปิดไฟให้แสบตาใครก็ได้โดยที่เราไม่ผิด งั้นใครจะเปิดไฟสูงเมื่อไหร่ก็ได้ ใครจะเปิดไฟตัดหมอกเมื่อไหร่ก็ได้ จะใส่ไฟสีฟ้าสีม่วง จะใส่ไฟซีนอนโดยที่ไม่ใส่เลนส์คัตออฟอย่างนี้ก็ได้ แล้วใครแสบตาทนไม่ไหวก็ ก็แค่จอดข้างทางรอให้รถคันนั้นไปก่อนแล้วก็ค่อยไปอย่างนี้ ก็คือแบบนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่มีต่อกรณีฝนตกควรเปิดไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินหรือไม่นะครับสำหรับคลิปนี้คงขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจได้ที่เพจ Need for Slow นะครับ จะเป็นเพจที่แชร์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับด้านยานยนต์นะครับ หากท่านใดมีความต้องการที่จะช่วยสนับสนุนช่องนะครับ สามารถสั่งซื้อกรองอากาศ Fabrix ได้จากเพจนี้เลยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ